มีกองบ่มีของบ่เป็นบุญเด้ มีกองบ่มีของบ่เป็นบุญคันนี้ตะกองมันว่าไปเสิร์งเอาบุญบังไฟเออไปเสิร์งน้ำกระไดได้อีหลีได้หน่อย เอาบ่แมนเขาว่าข่อยปากเกี้ยงเว่าเป็น แต่ว่าต่อไปหันขึ้นเอาข่อยบ่เว้าต่อไปนะครับ เฮากะเฮ็ดตามมีดตามข้องนะครับ นะครับ บ้านเพิ่นเรียนจังซี่บ่คือบ้านเฮาอย่าไปเทียบเด้อแต่ละบ้านบ่คือกันบ่แต่ละบ้านบ่คือกันนะครับ มันมันมันประเพณีวัฒนธรรมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นเคยพาเฮ็ดนั่นเพิ่นเฮ็ดมาจังซั่น เพิ่นเฮ็ดมาจังซั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดคือจังซั่นนะครับเฮ็ดคือจังซั่น นะครับ นี่คือ คือการนี้หลังจากนี้นะครับผมก็จะ ขอยุติ ถือไม้ไว้ไว้สักก่อนนะครับ พุ่นละ เราเลาะบ่ายสามจังสิมาพอกับพี่น้องอีกไหมนะครับสำหรับ เวลานี้ ขอยุติไว้ ไปเฮียนจะข้าวกันเสียเปียก <laughs> เออเจ้าก็สิบ่เปลี่ยนสุดไปแห่บ่ เออพระเยซูก็สิใส่สีนี่ก็สร้างสร้างตะมื้อเช้านี่ เจ้าเป็นแกะหลงฝูงบัดเลยอยู่นี่มีเจ้าดุงเสียสีนี่ผู้เดียว แปลกประหลาดเจ้าเมียเขาว่าซื้อให้บ่ โอ้ยลูกไฟเอ้ยซื้อมาให้เราเด้องานหนาเด้อ <laughs> โอ้แบบเมื่อเช้านี่ได้ให้เจ้าภาพอยู่เด้ใส่เสียดำบ่ว่าพ่อพ่อพ่อมาให้ไปเลยอ่อนหลอดใส่เสียไม่เซยเลยบัด เออ พ่อเปลี่ยนแล้วน้อยพ่อเปลี่ยนแล้วอ้ายเจ้า ทำไม่ได้คอยที่คอยยิกแล้วนี่ ทำไม่ได้ครับ คอยสิไปเปลี่ยนอยู่ คอยสินุ่งเสียยืดได้บัดนี้คอยห้อน ฮะ โอ้ย สูงงานขอยมาใส่รองเท้าเด้คอยใส่เกือบ แต่ว่างานนี่คอยใส่รองเท้าเออซ้ำใดแล้วเอา บ่เป็นธรรมดาเด้เออ คอยเห็นผู้เพนนังยิ้มเปื่อยๆอยู่นั่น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  เออย้อนขา เห็นบ่ สารพัดเด้ นะครับขอกราบสวัสดีไว้แค่นี้นะครับไอ้ไส้สุขุสุขคนกินข้าวกินปลาให้แซ่บนะครับ อ่ากินแล้วก็พักผ่อนคุยกันนะครับบอกนิทานสู่กันฟัง นะครับ เมียหน่อยเอาไว้ตะข่วงได้เด้อ เมียหลวงเอาไว้ตะหนึ่งเขา เมียเฒ่าเอาไว้ถาบไปวัด
คือดอกเนี่ย คือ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  มียังเมียก่อน หน่อยพูด
เอาสามคนมันครบเลยผู้หนึ่งเอาไว้ตะข่วงผู้น้อยงามๆเมียหลวงเอาไว้หนึ่งเขาจะกิน เมียเฒ่า ไปวัด ดีวะ
คือดอกเนี่ย
คือบ่หาท่านใดจะก้อนนกก็ได้แต่เมียหลวง เมียหลวงเอาไว้แต่หนึ่งเขา
เหลือเมียหน่อยนะ
ลงคิวไว้ข้างหนึ่งแน่เลยจังสิเพื่อน เฮ้ย บักบ่ได้ บักบ่ได้บวชเลย เฮ้ยจับตัวคนตาติ จับตำรวจตอนหลาเนาะ เรียกไปเอาไปบัดไปนั่ง
เอาไปไว้ใส่ละ
เอาไปแล้วนั่นเราโดนล็อกกองบวชเลยล็อกกองบวชกองหดเลย
เอาไปไว้ห้องตอนหนึ่งห้องคน
บนหนึ่งก็ได้ไม่ถือว่าบ่ไว้เนี่ยไม่ต้องไป
เอาไปวัด
เอาไปพันแล้วจ้ะ
เออ
แม่นเอาใส่ของกันแม่ง
พอดีละขนาด นี่เด็กแม่แม่แม่ห้อยมันตัดตัดผมแม่ห้อย
เข้าไป
เอาไปวัดบ้านไปวัดบ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับ เขียนยังเขียนยัง มันมีอะไรเขียนมีเสียง เขียนหรอ เดี๋ยวครับผมเพื่อมีไม่อีก โอ้ยยันยันยันที่สุดคือไม่เลย
ญาติไม่ยังไปโทษประหลาด
แต่แต่มันตึงๆเนี่ยมันมันยันเนี่ย
โอ้ว่าหนาไกล เฮ้ยบ่เบิ่งเพิ่น หัวหน้าสวัสดีค่ะ
โอ้
ไปใส่ใหญ่
เออ
บ่ท่านหลานน่ะ
ว่าว่า ว่า เพราะนั้นมาโม่จังไหน
บ้านโน่น
ต่อกันเลยเด็ก
ไปนั่ง บ้านเลย มันสิหาเห็นบ่ล่ะ
มัน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and